อีมาเมกติน เบนโซเอต จัดเป็นเคมีในกลุ่มอะเวอร์เมกติน อยู่ในกลุ่มสารชีวภัณฑ์ เนื่องจากผลิตจากการหมักแบคทีเรียในดิน กลุ่มแอคติโนไมซิส ด้วยวิธีทางธรรมชาติ มีคุณสมบัติถูกตัวตาย กินตาย และไม่ดูดซึม แต่สามารถซึมผ่านเนื้อเยื่อได้ดี โดยหลังจากการพ่นสารทางใบ สารอีมาเมกตินจะซึมผ่านเนื้อเยื่อและใบได้อย่างรวดเร็ว พิษจะเกิดภายหลังจากที่แมลงกิน หรือฉีดพ่นถูกตัวแมลงโดยตรง แมลงจะหยุดกินอาหารทันที เป็นอัมพาต และตายในที่สุด สามารถกำจัดแมลงศัตรูพืชได้หลากหลาย เช่น หนอนใยผัก หนอนคืบกระหล่ำ หนอนกอข้าว หนอนห่อใบข้าว หนอนชอนใบส้ม หนอนปลอก หรือหนอนดื้อยา เช่น หนอนเจาะสมอฝ้าย หนอนกระทู้ผัก หนอนกระทู้หอม หนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด หนอนแมลงวันชอนใบ เพลี้ยไฟ ไรศัตรูพืช ด้วงหมัดผัก เพลี้ยไก่แจ้ และมวนลำไย สามารถฉีดพ่นได้ทั้งพืชไร่ พืชสวน ไม้ผล และไม้ดอก สูตรน้ำ หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ อี ซี อัตรา สิบถึงสามสิบ ซีซี ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร และสูตรผง ห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี อัตรา ห้าถึงสิบห้า กรัม ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทางใบ ก่อนเก็บเกี่ยว เจ็ด วัน ด้วยความปรารถนาดีจาก spkg